อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุชชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุชชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตะโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัม
ครับที่ได้รับฟังไปก็จะเป็นคาถามหาลาภนะครับ ของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดียามเช้านะครับ ผู้รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีวัตถุมงคลรุ่นไหนนะครับ มาแกะกล่องส่องกันดูนะครับ ก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ แนะนำตัวครับโน้ตอโมเลตเก้าเก้าครับร้านพระเครื่องออนไลน์ครับ วันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญตามที่เห็นเลยครับ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับปาสาทิโกรุ่นรวยเจริญพรเก้าเก้าครับ อันนี้ออกมาปีหกสามครับไตรมาสหกสามนะครับ แต่ไม่ได้ออกที่วัดตะโกครับ จะออกที่วัดซึกนะครับ วัดซึก อ่ะเรามาดูกันนะวันนี้ได้รับการแบ่งปันจากเพื่อนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก่อนอื่นก็ มาดูกันก่อนนะครับมาดูพิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กของรุ่นรวยเจริญพรก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองเนื้อนะครับก็จะเป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับกับเนื้อ ทองแดงลมดำนะครับอ่าก็จะกล่องก็จะเป็น ตามนี้เลยนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าแล้วผมเปรียบเทียบไปดูนะครับนี่เห็นไหมครับขนาดก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ อันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเห็นไหม ขนาดกล่องก็จะไม่เท่ากันนะครับ ออกที่วัดซึกนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ อ่ะ เราก็มาดู ประวัติการสร้างกัน ก่อนนะครับว่า วัตถุประสงค์ในการสร้างเหรียญรุ่นนี้รุ่นรวยเจริญพรเนี่ย เก้าสิบเก้า เนี่ย ตั้งเพื่ออะไรนะครับวัตถุประสงค์คร่าวๆนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับอ่า สำหรับเหรียญรุ่นรวยเจริญพรเก้าสิบเก้าเนี่ยครับ มีวัตถุประสงค์ในการสร้างก็เพื่อ นำเงินรายได้นะครับจากการเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดซึกนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับผ่านการปลุกเสกนะครับสองวาระด้วยกันนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็จะมีเหรียญมากมามากมายหลายรุ่นนะครับมีตั้งแต่เหรียญทองคำนะครับ เหรียญทองคำเหรียญเงินแล้วก็เหรียญเงินลงยานะครับเหรียญ ทองแดงทองทิพย์นะครับอัลปาก้านะครับ มากมาย หลายพิมพ์มากนะครับสามารถไป search หาได้นะครับทาง Google นะครับ แล้วก็มีขายนะครับตาม ร้านในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ต่างๆมากมาย ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับไม่แพงเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เป็นไตรมาสที่สามละ ก็ที่วัดซึกก็จะมี การ นั่ง อธิษฐานจิตนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ โดย มีพระเกจิอาจารย์นะครับจาก หลากหลายวัดนะครับ มา ร่วมนะครับ นิมนต์นั่งอธิษฐานนะครับ อธิษฐานจิตนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ หลวงพ่อเพยนะครับวัดบึงนะครับ หลวงพ่อเอื้อนนะครับวัดวังแดงใต้นะครับ หลวงพ่อแม้นนะครับวัดหน้าต่างนอกนะครับท่านก็มาด้วยนะครับหลวงพ่อประเสริฐวัดช้างครับ หลวงพ่อจักรวัดซุ้งนะครับ พระอาจารย์หน่อยวัดหัวคุ้งก็มานะครับ หลวงพ่อมหาเฮงครับวัดดอนกลางนะครับ หลวงพ่อพระอาจารย์นิวัฒน์นะครับวัดเชิงเขานี่ก็มาเหมือนกันครับและพระอาจารย์วินัยนะครับวัดซึกและสุดท้ายครับก็เป็นเจ้าวาดวัดตะโกนะครับ พระอาจารย์แก้วนะครับวัดตะโกนะครับก็มานั่งอธิษฐานจิต ร่วมกันนะครับนะ เรามาดูกันเลยนะครับเหรียญความแตกต่างระหว่าง พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับอ่า มาดูกันนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่อ่า อืม ลักษณะเหรียญจะ คล้ายกันนะครับแต่แตกต่างกันที่ขนาดเห็นไหมครับ แตกต่างกันที่ขนาด และก็สิ่งที่แตกต่างกันอีกอีก อย่างหนึ่งก็คือ เหรียญพิมพ์เล็กเนี่ยจะไม่มีการต่อโค้ด run number นะครับไม่มีหมายเลขโค้ดบอกนะครับอ่า ส่วนหมายเลข ของพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะ run โค้ดบอกนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นเหรียญ ข้าวหลามตัดนะครับเหรียญข้าวหลามตัด นะครับ เหรียญข้าวหลามตัด ก็เป็นเหรียญที่มีความสวยงามนะครับ มีความสวยงามนะครับ นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับด้านหน้าก็จะเป็นองค์หลวงพ่อครึ่งองค์นะครับอยู่ใน พระ พิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับ อ่าด้านหลังก็มีไก่นะครับ ยาไก่นะครับนี่เห็นไหมครับ โค้ดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าด้านล่างก็จะเขียนว่า รวยเจริญพรเก้าเก้าครับนี่หมายเลขโค้ด run number นะครับ เจ็ดสามสามหกนะครับอ่านี่ด้านหลังครับ อันนี้ก็จะเป็นตาของวัดซึกนะครับ ตาของวัดซึกนะฮะ ตาของวัดซึก แกะเลยดีกว่า มองไม่ค่อยชัดอยู่ในถุงอ่า นะครับ เดี๋ยวค่อยซีลใหม่ก็ได้ครับไม่มีปัญหา อยากเห็นองค์พระชัดๆนะครับอ่ามาดูกันนะครับ นี่อืม สวยนะครับนี่เห็นไหมครับสวยมาก สวยไหมครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ นะครับ นี่ครับ เลขโค้ดนะครับ ชัดเจนนะครับ รวยเจริญพรเก้าเก้าครับ สำหรับเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ครับก็มีผิว งามนะครับสะท้อน ไฟนะครับเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ อ่ะ จบไปสำหรับ เหรียญ เนื้อทองทิพย์นะครับพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็กผมไม่ไม่แกะแล้วกันเพราะว่า รายละเอียดก็จะเหมือนกับพิมพ์ใหญ่ผมขออนุญาต เปิดพิมพ์ใหญ่มาเลยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าอันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ ถัดไปครับนะ ถัดไปจะเป็นเนื้อนี้อ่ามาดูกันว่าเนื้ออะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงลมดำครับอ่าทองแดงลมดำ ผิวมันปูผิวมันปู ผิวมันปูลมดำนะครับมันก็จะเป็นทองแดงลมดำที่มีความ มันมันวาวนะครับมันวาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ ก็ราคายังไม่แรงนะครับอยู่หลักร้อยนะครับหลักร้อยกลางๆนะครับ อันนี้เลขโค้ด นะครับเลขโค้ดอะไร แกะเลยดีกว่า อ่าแกะเลยดีกว่า แกะเลยจะได้เห็นกันนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับนี่ทองแดง ผิว ทองแดงลมดำผิวมันปูนะครับน่า เลขโค้ดก็จะอยู่ที่เดียวกันกับทองทิพย์นะครับ อยู่ที่เดียวกันกับทองทิพย์ อันนี้เป็นเลข ห้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับห้าเจ็ดเจ็ดเก้าใช่หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ครับห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดครับ เป็นห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้ตองเจ็ดเลยนะครับสวยงามครับ อืม สวยงามนะครับ โอเคครับ ถัดไปเป็น เนื้ออะไรครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับผิวมันปูอ่าผิวมันปู จะมีความเงางามนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้อันนี้กล่องสีเขียวนี่อะไร ปึ๊บ นี่เป็นเนื้อทองแดงครับ ผิวไฟอ่าผิวไฟ แกะเลยดีกว่า แกะกันเห็นเห็นนะครับ จะได้เห็นองค์พระกันชัดๆนะครับ รุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกที่วัดตะโก ออกที่วัดซึกแต่ ก็น่าเก็บครับก็เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็น ทรงข้าวหลามตัดนะครับนี่เลขโค้ดก็จะอยู่ด้านหลังที่เดียวกันนะครับของทั้งสาม สามสองเนื้อที่กล่าวมานะครับ เลขโค้ดนะครับ เฮ้ยขออนุญาตโฟกัส ห้าแปดเดี๋ยวนะ ห้าแปดหกหกนะครับอืม ห้าแปดหกหกนะดูหลวงพ่อนะครับด้านหน้าอ่าชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ ทองแดง ผิวไฟนะครับทองแดงผิวไฟ ทองแดงผิวไฟ อ่า เป็นความรู้นะครับจะได้แบ่งปันกัน นะครับไปเจอวัตถุมงคลที่ไหนจะได้ทราบนะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไร พิมพ์อะไรออกปีไหนวัดไหนนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยไม่ได้ออกที่วัดตะโกอย่างเดียวครับ ยังมีวัดที่ขออนุญาตนะครับเป็นวัดที่อยู่ในความอุปการะอุปถัมภ์นะครับของหลวงพ่อรวยท่านนะครับ ที่มีเมตตากับวัดต่างๆนะครับ รายได้ก็นำไป ปฏิสังขรณ์วัดนะครับช่วยเหลือ สาธารณประโยชน์มากมายนะครับ นี่อันนี้จะเป็นเนื้อที่พิเศษกว่าสามเนื้อเมื่อกี้นะครับ โดยเนื้อที่ผมถืออยู่ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับนี่อัลปาก้าก็จะมีความมันวาวนะครับคล้ายๆเหรียญเงินแต่มีความมันวาวนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันกับสามเหรียญนะครับแตกต่างกับเนื้อทองทิพย์เนื้อทองแดงลมดำแล้วก็เนื้อ ทองแดงผิวไฟเนี่ยก็จะคือเลขโค้ดครับเลขโค้ดเขาจะตอกอยู่ที่ด้านหน้าครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ครับ ก็จะอยู่ทาง ทางซ้ายของหลวงพ่อนะครับ ทางอ่า ห้าเก้าศูนย์หนึ่งครับ ห้าเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ห้าเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับอัลปาก้าครับเนื้ออัลปาก้า ห้าเก้าศูนย์หนึ่ง ก็จะอยู่ในกล่องสีสีม่วงนี่เองนะครับ ราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ โอเคครับอันนี้ก็จบกันไปครับสำหรับ อี พี แนะนำวัตถุมงคลนะครับของ อ่ามาเปรียบเทียบกันเลยมาเปรียบเทียบกันเลย อ่า มาเปรียบเทียบกันนี่เห็นไหมครับ เก็บหน้าเก็บทุกรุ่นทุกวัดนะครับอ่าดูวัตถุประสงค์การสร้างแล้ว ถือว่าเราได้ร่วมบุญกับทางวัดนะครับเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อรวยท่านนะครับนี่เห็นไหมครับ สวยงามครับสวยงาม สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไป ชมที่เพจ Facebook นะครับร้านพระเครื่องออนไลน์นะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับผมก็มีเว็บไซต์นะครับ Amulet เก้าเก้า นะครับแต่ก็จะทยอยนะครับลงคลิปวิดีโอนะครับเผยแพร่ความรู้นะครับ ของ หลวงพ่อรวยปราสาทวิโกนะครับวัตถุมงคลนะครับแล้วก็พระเกจิอาจารย์ท่านอื่นด้วยนะครับก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ อ่าผมลืมบอกไปตัวนี้นี่ ตัวนี้ก็จะเป็น เนื้อที่ ลงยานะครับลงยาเป็นทองทิพย์ลงยานะครับ ก็มีตัวนี้จะมีเลขโค้ดบอกด้วยนะครับ เลขโค้ดก็จะอยู่ที่ด้านหลังเหมือนกับพิมพ์ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นพวกลงยานะครับ เดี๋ยว อี พี ถัดไปเดี๋ยวถ้าได้ เหรียญ เอ่อ เหรียญรุ่นนี้นะครับ รวยเจริญพรเก้าเก้าเนี่ยก็จะ นำนะนำมาให้ ให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับทำคลิปให้รับชมอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็อยู่ในกรอบครับก็ไม่ได้แกะนะครับเลขโค้ดก็จะมีนะครับสามหนึ่งหนึ่งห้านะครับสามหนึ่งหนึ่งห้า โอเคครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับ ขอบารมีของหลวงพ่อรวยนะครับคุ้มครองทุกๆคนให้ มีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำร่ำรวยๆครับ